คาเฟ่ต้นไม้ Take a Break วันนี้นะครับ เราก็จะพามาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ใกล้กับเขาใหญ่นะครับ ในฝั่งปราจีนบุรีนะครับ ชื่อว่าร้านเสน่ห์สโลบาร์นะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับที่มีต้นไม้เยอะมากๆเลย เขาก็จะจัดในธีมของต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็นี่ครับต้นฟิโลรวยทรัพย์นะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยครับชวนดูต้นไม้รอบๆร้านครับ ต้นนี้ก็ฟิโลก้านส้มครับ หรือฟิโลเดนดรอนบิลิไทเอนะครับ อันนี้ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนะครับ เป็นปอพิกเซลนะครับ ลายจะเป็นเหมือนพิกเซล ต้นนี้เสน่ห์จันทร์แดงครับ ก็เป็นโฮโมโลมินารูเบสเซนครับ ก้านก็จะเป็นสีแดงๆเห็นไหมครับ พักชิมกาแฟนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันต่อนะครับจริงๆ คาเฟ่ร้านนี้นะครับ ก็เป็นสวนแล้วก็ขายต้นไม้ด้วยนะครับ ชื่อนวรัตน์การ์เด้นครับ ข้างในเขาก็มีทั้งเพาะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดให้ซื้อหาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกลุ่มของเงินไหลมาทั้งด่างชมพู แล้วก็เป็นเงินไหลมาด่างขาวด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ก็จะสังเกตว่าเขาก็ขยายพันธุ์มีไว้ขายด้วยเยอะเลย อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะครับ ดีนแม็กโดเวลนะครับ อันนี้เห็นอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเดินไปข้างๆร้านหน่อยครับ ก็จะมีแผงของต้นไม้นะครับ ที่น่าจะขายด้วยนะครับ อย่างนี้ก็คือต้นออมชมพูนะครับ ก็มีป้ายที่ 50 บาทนะครับ ด้านข้างๆกันก็จะเป็นพลูงาช้างครับ ก็จะอยู่ที่กระถางละ 40 บาทนะครับ อันนี้ก็พลูฉลุนะครับ ฟิโลเดนดรอนแบล็คคาร์ดินัลครับ อันนี้เป็นโกสนโรสครับ ต้นไม้เขาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในโซนที่ตั้งต้นไม้ไว้ขายเนี่ยก็จะมีชุดของโต๊ะเนี่ยเราสามารถสั่งกาแฟแล้วก็มานั่งชมต้นไม้บริเวณนี้ได้เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะขึงสแลนไว้นะครับ ตามแบบฉบับของสวนต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมีเฟอร์เนี่ยสำหรับพรางแดดให้กับลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนเกินไปนะครับ ลมก็โชยเย็นสบาย ก็จะถ่ายมาให้ดูเป็นภาพรวมๆนะครับ ว่าเขาก็จะมีต้นไม้ที่ขายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งของคาเฟ่ที่ประดับด้วยต้นไม้หลากหลายชนิด อันนี้ก็เป็นบอนเสือพรานนะครับ หรือโคโลคาเชียไฮโลบิวตี้นะครับ ตัวอีพีด่างขาวที่มักจะปลูกกันนะครับ ก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเลี้ยงจนต้นใหญ่เลยนะครับ ก็ปล่อยให้เขาปีนขึ้นไปแล้วก็แฉกแบบนี้เลยนะครับ ฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ก็ปล่อยไต่ขึ้นไปบนเสานะครับ สูงเลยนะฮะ ต้นใหญ่แล้ว อันนี้ซิงโกเนียมสตรอเบอรี่ไอซ์ครับ ก็เป็นด่างหวานๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวครับ
ตัวนี้เดหลีจักรพรรดิด่างครับ เป็นต้นที่สวยมากๆเลยนะครับในร้านนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบช่วงนี้ของเรานะครับ คาเฟ่ต้นไม้ Take a Break นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็มีคาเฟ่สวยๆมากมายนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปมาให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ